สวัสดีค่ะพระอาจารย์
อืม
และหนูก็มาครั้งแรกนะคะ
อือ
มีคำถามหนึ่งค่ะ ที่หนูเคยถกเถียงกับเพื่อน ก็คือว่า เพื่อนเนี่ย เขาก็เป็นคนโสดมาตั้งแต่เกิดน่ะนะคะ
อืม
ไม่เคยมีแฟนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ในขณะหนูเนี่ยก็ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควร
อ่าฮะอืม
นะคะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ย ก็คือมันก็ไม่ได้แบบมีความสุขกับเรื่องความรัก
อืม
ตลอดมาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เพื่อนหนูก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการมีความรักมันคือการมีกรรม
อืม
ฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปคิดเรื่อง การมีคู่ครองดีกว่า เพราะว่ามันเราควรจะตัดกรรมทุกทุกสิ่งที่เราทำแม้แต่ว่าพ่อพ่อแม่มีเราก็คือกรรมของพ่อแม่ เรารู้จักใครมันก็คือเกิดจากการอาจจะมีกรรมต่อกันมา ฉะนั้นเนี่ย เราก็ควรจะตัดกรรม ของเราโดยการที่เราไม่ควรจะมีคู่ครอง
อืม
หรือแม้แต่คนที่แบบมีเป็นสามีภรรยากันบางคู่เงี้ยก็มองเห็นว่าการไม่มีลูกก็คือการตัดกรรมเช่นกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เลยสงสัยว่ามันต้องโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อืม
กับการที่แบบว่า เอ้ย เราเป็นเราก็คือเป็นผลผลิตแห่งกรรมเลยเหรอ แล้วเราก็ต้องตัดกรรมด้วยการที่ไม่ต้องมี คู่ครอง แล้วงี้ เราก็ไม่ต้องรู้จักใครใหม่สิคะ จะได้ไม่ต้องมีกรรมต่อกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืมอืม
หนูก็แค่สับสนนะก็อยากจะปรึกษา อยากจะสอบถามว่า
อ๋อ อ๋อ
พระอาจารย์ช่วยอธิบายให้หนูแจ่มแจ้งหน่อยค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ คนมันเข้าใจเรื่องกรรมผิดนะ อ่ามันเป็นอย่างนี้แหละมันไม่รอบรู้เรื่องกรรม มันคิดเหมือนพวกนิครนน่ะนะ เขาคิดว่าแค่แค่ร่างกายเนี่ยเป็นเรื่องของกรรมเขาก็เลยบอกนิครนเขาจะคิดว่ายืนเฉยๆนะแล้วกรรมจะไม่เกิดอย่าก้าวไปข้างหน้าอย่าก้าวถอยกลับยืนนิ่งๆ เขาประพฤติวัดในการยืนไม่นั่งไม่เดินไม่นอนยืนอย่างเดียวเขาบอกเดี๋ยวกรรมจะหมด นี่เห็นนะ แต่มันมองไม่เห็นใช่ไหมว่าขณะที่ยืนอยู่เฉยใจมันก็ไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเห็นนะอ่า มองไม่ครบไง <coughs> ไอ้นี่ก็มองไม่ครบเหมือนกันคิดว่าไม่มีลูกแล้วหมดกรรม กรรมคืออะไร เจตนาเป็นกรรมพระองค์บอกเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม โยมไม่มีลูกโยมก็ยังไปนรกได้ต่อนะไม่ใช่ไม่มีลูกแล้วฉันไปสวรรค์แน่นอนโหนรกยังคอยอยู่ นะอ่า เหตุเกิดของกรรมคือผัสสะความดับของกรรมคือผัสสะ ไม่ใช่เรื่องมีลูกอย่างเดียวนะกินอาหารนี่ก็เป็นนะ ภาษาทางตาก็เป็นนะภาษาทางหูก็เป็น นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรม เกิดเพราะผัสสะผู้ใดกล่าวอย่างนี้ชื่อว่ากล่าวตรงตามที่เรากล่าวไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง สมณพราหมณ์และผู้รู้ใดๆที่กล่าวตามก็จะไม่พลอยเป็นผู้ที่ควรถูกตำหนิไปด้วย นะทุกผัสสะเป็นเหตุให้กรรมเกิด <coughs> การจะดับกรรม ให้มาทำความเข้าใจในผัสสะ สัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีผัสสะปะเลโตคือเป็นผู้มีผัสสะบังหน้า เข้าใจผิดในผัสสะสำคัญว่าผัสสะเป็นเรา ดังนั้นผัสสะไม่ใช่ของเราลูกตาก็ไม่ใช่ของเราหูจมูกลิ้นกายใจ มันเป็นธาตุตามธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น นะ เมื่อเราเข้าใจกรรมแล้วเราก็ปฏิบัติต่อกรรมคือ ขันธ์ทั้งห้านี้อย่างเป็นระบบ นะ เช่นว่าเวลากินก็จะกินพอดี ไม่กินอิ่มจนทำให้เกิดทุกขเวทนาใหม่คืออิ่มจนอึดอัด ใช่ไหม และไม่ทำให้หิวจนเกินไปเป็นการทรมานตนให้ลำบาก ก็จะเป็นการกินอย่างพอดีคือโภชเนมัตตัญญุตาเป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย การฟังการเห็นก็จะมีการควบคุมอายตนะ ว่าจะไม่ไปฟังไปเห็นในสิ่งที่เป็นอกุศล นะอ่าจะทำในสิ่งที่เป็นกุศล เพราะเรารู้แล้วว่าผลของกรรมมีสัตว์ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป <coughs> โยมฆ่าสัตว์บ่อย เจอเป็นฆ่าเจอเป็นฆ่าโยมลองทำสิ วิปฏิสารความเดือดร้อนใจจะเกิดขึ้นมันจะเกิดความกังวล โยมไปเราสัมภาษณ์ไอ้พวกมือฆ่าเนี่ยฆ่าวัวฆ่าโคฆ่าปลาเนี่ยมันฆ่าทุกวันเนี่ย มันไม่สบายใจหรอกมันฝันร้ายมันอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลย นะ ไม่มีความสุขในชีวิต โยมโกหกตลอดโกหกเรื่อยๆพูดคำเป็นโกหกเป็นโกหกตลอดใครจะคบเรา เขาเกี่ยวข้องกับเราแป๊บเดียวเขาก็ไม่กล้าคบละไอ้นี่โกหกตลอดเวลาเลยนะคำพูดเชื่อไม่ได้ นะ แล้วโยมขโมยตลอดขโมยตลอดมันก็ไม่ได้ เดือดร้อนใจแน่นอน นั่นคือเมื่อเรารู้จักกรรมจริงๆแล้วเราจะประพฤติปฏิบัติต่อกรรมอย่างถูกต้อง ด้วยมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลาง พอดี นะ มีคู่ครองก็เป็นอริยบุคคลได้ผู้เจ้าก็ตัดกับช่างไม้ นะ เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหว มีการให้ทานคือละความตระหนี่อันเป็นมลทิน นะ มีฝ่ามืออันชุ่มด้วยการให้เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละจำแนกทานอยู่ครองเรือน โสดาบันก็อยู่ครองเรือนได้มีศีลห้าอืม เพื่อนของพ่อนางมิคสาลา ยินดีในภรรยาของตนตายแล้วได้ไปเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิตก็ปรินิพพานในภพนั้นได้ เห็นนะ สัตว์สามารถปรินิพพานจากกามภพได้ โสดาบันประเภทเอกพีชีกลับมาสู่ภพมนุษย์คราวเดียวซึ่งเป็นภพที่เป็นกามภพ แล้วหลุดพ้น โสดาบันประเภทโกลังโกละก็อยู่ในกามภพ แล้วหลุดพ้น กลับมาสู่สกุลคือตระกูลของมนุษย์ สองถึงสาม คราว นะอ่า ดังนั้นจากกามภพหลุดพ้นได้มีเยอะแยะนะ อริยบุคคล <coughs> กรอบแค่ไหนอย่างไร โสดาบันวางได้แค่ไหนโยมต้องรู้จักไง ถ้าโยมรู้จักคุณธรรมโสดาบันนะทำไว้ให้แล้วคู่มือโสดาบัน ถ้าโยมรู้จักเนี่ยโยมจะเห็นเลยว่ามันไม่ยาก แต่ถ้าเรายังไม่รู้จักคุณธรรมโสดาบัน เราก็ได้แต่เดาเอาคิดเอาโสดาบันอริยบุคคลคงอย่างนี้คงอย่างนี้เดาทั้งนั้นน่ะ หรือฟังคนโน้นคนนี้มาแต่ไม่เคยฟังว่าผู้เจ้าตรัสว่ายังไง นี่คือความพลาดของชาวพุทธ นะนี่เป็นอย่างนี้พอเข้าใจนะ
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ครับ
เชิญ
ครับ
อืม
เอ่ออยากจะขอสอบถามครับว่าอย่างเอ่อเรื่องอย่างคนทั่วๆไปที่ยังต้องใช้ชีวิต ปกติยังทำงานยังอยากมีครอบครัวอยากมีคู่ครอง
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
จะมีแนวทางปฏิบัติยังไงให้สมความต้องการในเรื่องทางเหล่านี้ครับการทำงานการมีคู่ครองครับขอบคุณครับ
อ่าฮะ อ๋อ พระศาสดาตรัสบอกว่าคนเราเจริญทั้งสองทางได้ เจริญด้วยบุตร ภรรยา ข้าทาสกรรมกร ทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษ ขณะเดียวกัน ก็เจริญด้วยศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ และปัญญา คนคนนั้นต้องรู้ว่าเขาควรศรัทธาใคร ถ้าเกิดขึ้นมาในโลกแล้ว ไม่เคยได้สดับในคำตถาคตจะไม่รู้ว่า ควรศรัทธาใคร ก็จะเที่ยวไปฟังคำสอนคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆ ดังนั้นอันดับแรก <coughs> คนคนนั้นต้องมีศรัทธาในตถาคตศรัทธาสัมปทาผู้เจ้าชี้มาที่ตถาคต เชื่อในการตรัสรู้ของตถาคต นะ และคำสอนของตถาคต ถ้าเชื่อการตรัสรู้แล้วต้องเชื่อคำสอนด้วยนะ ไม่ใช่เชื่อการตรัสรู้อย่างเดียวแต่คำสอนไปฟังคนอื่นนี่เข้าใจผิดอีกใช่ไหม อ่า ศรัทธาต่อมาศีล นะ ศีลคือข้อประพฤติกายดีวาจาดี ซึ่งฆราวาสทั่วไปที่มีบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกรพวกนี้ ก็คือมีศีลห้าโยมก็ทำงานได้ ศีลห้าก็ไม่ได้ขัดแย้งกับ การทำงานในชีวิตแต่อย่างใด นะ ได้ไม่ครบ ทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำ เรียกว่าเป็นผู้จับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลาย นะข้อนี้ยังไม่ได้ได้สี่ข้อเอาสี่ข้อก็ยังดี โยมได้สามข้อแรกก็ได้สัมมากัมมันตะในมรรคแปดเป็นหนึ่งข้อละ เดี๋ยวข้ออื่นมันจะค่อยๆตามมาเอง เป็นอย่างนี้ สุตตะ โยมต้องรู้ว่า สุตตะคือคำสอนของใครที่ควรสั่งสมมาก ศรัทธาเขาแล้ว ต้องสั่งสมสุตตะคือคำสอนของเขาด้วย ใช่ไหมอืม ดังนั้นเราก็จะต้องมี คำของตถาคตไว้เสพครบไว้ฟังไว้อ่าน จาคะอันที่สี่ การ สละการแบ่งปันการละความตระหนี่ในใจนั่นเอง บุคคลผู้ไม่ละความตระหนี่แล้วเนี่ย นะ เหตุเกิดมันเยอะแยะเลยการทะเลาะเบาะแว้งการทะเลาะวิวาทเกิดมาจากความตระหนี่ทั้งนั้น นะ นั้นสังคมจะไม่ผาสุกถ้ามีธรรมคือความตระหนี่ ดังนั้นความตระหนี่มันจะเป็นมลทินในจิต นะ พระองค์จึงให้รู้จักสละ ด้วยการมองจิตว่าเพื่อละความตระหนี่ ดังนั้นการที่คนคนหนึ่งสละเนี่ย วางจิตหลายแบบมาก พระองค์แจกแจงไว้คนบางคนเนี่ย ให้เพราะว่า เอ่อเห็นว่าเขาจะให้เราตอบก็ให้ ให้เพราะหวังผลในทานมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ หรือคิดว่าให้ทานเป็นการดีหรือทำตามประเพณีปู่ย่าตายายไปหรือทำเพื่อความสบายใจ ปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ สิ่งเหล่านี้ยังไม่ได้ความเป็นอริยะการวางจิตแบบนี้ ยังเป็นฝักฝ่ายแห่งปุถุชน ยังเป็นอาคามีคือเป็นผู้ที่ต้องกลับมา ดังนั้นจาคะการให้อย่างนี้คือต้องมุ่งไปที่การละความตระหนี่ภายในจิต นะ ต่อมาข้อปัญญา เราจะทำงานได้ดีเนี่ย ต้องมีปัญญาละนิวรณ์ห้า ละนิวรณ์ห้าให้ได้ นะ นิวรณ์ห้าเป็นเครื่องกั้นอยู่แล้ว โยมจะทำงานแล้วง่วงจบเลย นะจะทำงานแล้วฟุ้งซ่านก็ไม่ได้เรื่องละ โยมจะร่างหนังสือแล้วฟุ้งซ่านคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ร่างหน้าเดียวก็ร่างไม่จบ จิตตั้งมั่นดีๆร่างแป๊บเดียวเสร็จแล้ว นะ สมาธิต้องใช้แน่นอนกับทุกคนในการทำงานอยู่แล้ว นะ ดังนั้นนิวรณ์ห้าต้องละ กามฉันทะพยาบาท โยมคิดพยาบาทเครียดแค้นใคร ทำงานไม่ได้ ทำงานไปเดี๋ยวคิดไปพยาบาทคนนั้นหยุดละ งานไม่ได้ทำละมานั่งคิดจะแก้แค้นมันยังไงจะทำยังไงอะไรยังไงใช่ไหม ประโยชน์ไม่เกิดปัญญาไม่เกิด ดังนั้นพระองค์จึงตรัสว่านิวรณ์ห้าเป็นเครื่องทุปัญญาทำปัญญาให้ทราม ใครละนิวรณ์ห้าได้ ปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญากว้างขวางปัญญาไพบูลย์ ปัญญาทุกประเภทจะเกิด อยากเป็นคนมีปัญญาฝึกละนิวรณ์ห้าเดี๋ยวปัญญามาเอง ไม่ต้องวิ่งหาปัญญา ละสิ่งสกปรกเครื่องคลุมออกซะ พุทธเจ้าเปรียบเหมือนเครื่องคลุม บุรุษเอาผ้ามาคลุมเนี่ยโยมเอาผ้ามาคลุมหัวทั้งหมดเนี่ยโยมจะเห็นอะไรไหมไม่เห็นนะแค่โยมดึงผ้าออกเอาเครื่องคลุมออกโยมเห็นเอง ไม่ต้องไปอยากเห็นอยากเห็นแต่ยังมีเครื่องคลุมอยู่เลย นะมันจะเห็นได้ไหมเนี่ย นะอ่า เพราะนั้นพุทธเจ้าอุปมาเรื่องนิวรณ์ห้าไว้เยอะมากเลย นะเป็นเครื่องคลุมเครื่องกั้น นะ ไม่ให้ปัญญาเกิด เราอยากได้ลูกน้องที่ฉลาด โอ้ยจะพัฒนามันยังไงส่งมันไปเรียนก็แล้วส่งมันไปทำอะไรก็แล้วส่งมันไปเรียนนิวรณ์ห้าก็ยังครอบงำมันอยู่มันก็โง่กลับมาอีก ทำยังไงดีผ่านไปหลายคอร์สแล้วมันก็ยังโง่กลับมา เพราะมันไม่ละนิวรณ์ห้าเข้าใจไหมอ่า อยู่กับบริษัทเฉยๆเนี่ยนั่งสมาธิละนิวรณ์ห้าฝึกกันวันละห้านาทีสิบนาที เดี๋ยวลูกน้องฉลาดเอง นะนี่เป็นอย่างนี้ ลองเชื่อผู้เจ้าสักรอบเนี่ยแล้วเดินตามผู้เจ้าทำตามผู้เจ้า บุคลากรดีเองมีคุณภาพขึ้นมานะ เนี่ย สิ่งนี้ทำได้เลย ในชีวิตประจำวันงาน ทางโลกก็ดีงานทางธรรมก็ดีดีหมด นะ นี่แหละผู้เจ้าผู้เป็นสัพพัญญูเนี่ยสอนหมดโลกจะดียังไงจะเจริญยังไงทางธรรมจะเจริญยังไง นะ พอได้ไหมอ่า หลุดพ้นได้ด้วยเลยนะ พยายามทำความเข้าใจในเรื่องของกรรมนะ เรื่องของกรรมเป็นเรื่องที่ เข้าใจยาก แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วนี่ ก็กระจ่างเลย และมิจฉาทิฏฐิแบบต่างๆจะหมดไป นะ แล้วการใช้ชีวิตจะสบายขึ้น จริงๆกรรมพระองค์ที่ตรัสไว้เนี่ยพระองค์ตรัสก็คือตัวขันธ์ทั้งสี่นั่นเอง ขันธ์มีห้าขันธ์คือธรรมชาติที่ สัตว์เนี่ยเข้ามาหลงยึดติดอยู่สัตตาสัตตาสัตตานัง เข้ามาหลงยึดวิญญาณหรือจิต เข้ามาหลงยึดรูปเวทนาสัญญาสังขารนี่เข้ามาหลงยึดห้าตัวนี้ ดูตัวเองเนี่ยดูตัวเราทุกคนมีอะไรบ้างที่ เรารู้สึกว่าเป็น อัตตาของเราเป็นตัวตนของเรา ร่างกาย ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆนะ เวลามีสุขก็บอกฉันสุข เธอทุกข์ <laughs> มีฉันมีเธอหมดเลยนะ เราจะรู้สึกว่าธรรมชาตินี้เป็นเรา นะ ไม่งั้นคนมีความทุกข์มันไม่ฆ่าตัวตายนะมันคิดว่ามันทุกข์ฉันทุกข์ใช่ไหม เนี่ย ยึดเวทนาเป็นตนคิดว่าตนเป็นเวทนาเวทนามีในตนตนมีในเวทนา นี่คือสี่แง่มุมที่สัตว์ทั้งหลายเข้ามายึดถือเรื่องเวทนา ยึดสัญญาคิดว่าสัญญามีในตนตนมีในสัญญาสัญญาเป็นตนตนเป็นสัญญา นี่สี่แง่มุมในการเข้ามายึดถือ คิดว่าสังขารเป็นตนตนเป็นสังขารสังขารมีในตนตนมีในสังขารนะคิดว่าวิญญาณ เป็นตนนี่นะตนเป็นวิญญาณวิญญาณมีในตนตนมีในวิญญาณอย่างนี้ อุปทานเหล่านี้เป็นเหตุให้ตัวตนเกิดขึ้น นะ พระองค์บอก สี่ธาตุเนี่ย คือ วิญญาณฐิติ ฐานที่ตั้งของวิญญาณ นะ วิญญาณ จะเข้าไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุ เวลาโยมนั่งสมาธิเนี่ยนะเมื่อกี้เรานั่งสมาธิเราอยู่กับอานาปานสติลมหายใจเข้าออก จิตหลุดไหมหลุด มีใครไม่หลุดไหม ไม่มี หลุดหมดเลยหลุดแล้วไปไหนบ้าง พระศาสดาให้สังเกตหลุดแล้วไปไหนบ้าง นะ หลุดแล้วไปรู้สึกสัญญาไหม ความจำได้หมายรู้ไปสังขารไหมคิดปรุงแต่ง ไปเวทนาไหม รู้สึกสุขทุกข์บ้างเฉยๆบ้างพอใจไม่พอใจบ้างนะ กลับมาที่รูปกายบ้างไหมกลับมาที่รูปบ้าง วิญญาณหรือจิตจะวนอยู่ในสี่ธาตุนี้ สี่ธาตุนี้จึงเรียกว่าเป็นฐานที่ตั้งของวิญญาณทิฏฐิแปลว่าที่ตั้ง วิญญาณทิฏฐิคือที่ตั้งวิญญาณ ไปดูที่พระองค์บอกพระองค์บอกว่า ภพ ภพคือสถานที่เกิดของจิตเปรียบเหมือนผืนนา วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีภพ นะ จิตไปรับรู้หรือไปตั้งอาศัย ไปมีฐิติคือฐานที่ตั้งในสี่ขันธ์นี้ นะก็คือมีภพนั่นเอง ที่พระองค์ตรัสว่าถ้าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดหรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ อารมณ์นั้นนะ หรือขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งอยู่ของวิญญาณ เห็นนะ วิญญาณไปตั้งอาศัยในสัญญาความจำได้หมายรู้สังขารในความคิดปรุงแต่งเข้าไปตั้งอาศัยในเวทนา หรือเข้ามาตั้งอาศัยในลมหรือรูปกาย สี่ธาตุนี้นอกจากเรียกว่าวิญญาณฐิติแล้วยังเรียกว่าภพ ภพคือสถานที่เกิดหรือสถานที่ตั้งอาศัย สถานที่ใช้รองรับในการเกิด ถ้าเมล็ดพืชที่ปลิวไปตกไปในผืนนาแล้วงอกขึ้นเนี่ยเรียกว่าชาติการเกิด ขณะที่มีที่ตั้งอยู่เฉยๆเนี่ยภพนิดเดียวนะ <coughs> พอได้น้ำไปลด แล้วงอกขึ้นมา นี่เรียกว่าชาติ น้ำเนี่ยพระองค์เปรียบด้วยนันทิ นันทิคือความเพลิน นะ จิตรับรู้อารมณ์ปั๊บ เป็นภพ รู้ต่อไปเป็นชาติ นะ มันเร็วมากนะจริงไหม เวลาเวลาจิตโยมเคลื่อนออกจากลมปุ๊บเนี่ยไม่ทันนะ ไปทันอีกทีตอนมันคิดไปนานแล้วอ่ามันเพลินไปนานแล้วนะ ผูกกับอารมณ์ไปแล้ว งอกแล้วงอกเป็นต้นแล้วเพิ่งรู้ตัวอ้าวงอกแล้วเหรอ ใช่ไหม ไม่ทันตอนเมล็ดปลิวตกใช่ไหมไม่ทัน ทำยังไงให้ทัน พระองค์จึงบอกละนันทิ ละความเพลินให้เร็วขึ้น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  ดังนั้นอย่าไปกังวลว่าเรื่องเก่าเกิดอีกแล้วสงสัยจะละกิเลสตัวนี้ไม่ได้ช่างมัน จะเป็นเรื่องเก่าเรื่องใหม่ก็ตามอย่าสนใจเนื้อเรื่อง สนใจว่าเป็นเพียงสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีการเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นย่อมมีการดับไปเป็นธรรมดา จะเนื้อเรื่องใดก็ตาม มันจะเปลี่ยนเนื้อเรื่องมาเรื่อยแหละ หรือจะเป็นเรื่องเก่าซ้ำๆก็ตาม นะ เรื่องเก่าซ้ำเพราะว่าเรามีอุปทานกับมันมากมันก็มาบ่อย ธรรมดา นะ แต่มีมาแล้ว งอกได้ไม่นาน โดน ละนันทิซะก่อนโดนสติตัดไป นะ ดังนั้น การที่เราละนันทิแล้วกลับมาระลึกได้อยู่ที่กายเรียกว่ามีสติมีสัมปชัญญะ เห็นนะ สติจึงเป็นการระลึกได้กลับมาที่ตรงนี้ และมีสัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่ตรงนี้ นี่เป็นอย่างนี้ <coughs> เมื่อเราทำไปทุกวันทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆนะ การละนันทิจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น นี้คือความก้าวหน้าของการประพฤติปฏิบัติ ใช่ นะ ถ้าใครละนันทิได้เร็วดุจกระพริบตาพระองค์ก็ชมว่าเธอมีอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ นั่นคือพระองค์เอาความเร็วในการ ละชาติเนี่ยทำชาติให้สั้นลงเนี่ย ทำให้การผูกจิตติดกับอารมณ์เนี่ยมันสั้นลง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 เรื่อยๆเนี่ย เป็นเครื่องวัดความก้าวหน้าในการภาวนา ตรัสไว้กับพระอานนท์ว่าอานนท์ อารมณ์อันเป็นที่ชอบใจ ไม่เป็นที่ชอบใจ เป็นที่ชอบใจและไม่เป็นที่ชอบใจ อันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกขุนั้น ดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตาของคนอุเบกขายังคงเหลืออยู่ นี้เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ อารมณ์สี่ธาตุนี้เป็นอารมณ์ เกิดมาแล้วมันเป็นที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ตาม นะหรือทั้งชอบใจไม่ชอบใจก็ตาม อันบังเกิดขึ้นแล้วแก่ภิกขุนั้น ดับไปได้เร็วดุจการกระพริบตา ดังนั้นจิตไปรับรู้เรื่องใดแล้ว ดับไปได้เร็วดุจกระพริบตานี่เรียกว่าอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ ถ้าดับได้ทั้งสี่ขันธ์ก็คือหลุดพ้น แต่ขณะดับได้ยังไม่ไม่หมด ต้องเอาจิตมาเกาะกับกายไว้ก่อน แล้วดับนามธรรมที่เหลือสามตัว ไอ้คนทำแรกๆก็ไปคิดไกลไปอีกบอกว่าอ้าว แล้วอยู่กับกายไม่เพลินเหรอ อืมจิตก็กำลังผูกติดกับอารมณ์ใช่ก็กำลังผูกติด ถ้าไม่ผูกติดตรงนี้ก็คือหลุดพ้นนะแล้วมันหลุดพ้นหรือยังล่ะ มันยังไม่หลุด พุทธเจ้าก็ให้ทำทีละสเต็ปอะทีละลำดับ นะแซงคิวพุทธเจ้าอีกแล้วเห็นไหม เออมันจะคิดเร็วอะคิดอ้าวแล้วอยู่กับกายก็ไม่เพลินแล้วก็ผิดอีกไม่ใช่ผิด นะ แค่อยู่กับกายให้ได้แล้วละความเพลินในนามธรรมอีกสามตัว คือเวทนาสัญญาสังขารแค่เนี้ย แค่นี้ก็ยากสุดๆแล้วนะ โยมทำยังไงให้ความคิดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดับไปดับไปดับไปทุกครั้งที่เกิด แค่เนี้ยไม่หมูนะ แล้วดับแล้วไม่ใช่ไปคิดเรื่องอื่นต่อดับแล้วต้องเอาจิตมาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักคือกาย หรือลมหายใจ นี่หลักการเป็นอย่างนี้ นะ แล้วถึงจะอาศัยตรงนี้เป็นวิหารธรรมเครื่องอยู่ได้ และถ้าจะหลุดพ้นจะบอกอยากจะละความเพลินตรงนี้ได้เลยนี่ เดี๋ยวค่อยมาละตรงนี้ดูว่าจิตเนี่ยมันดับตรงนี้เมื่อไหร่เกิดเข้ามาตรงนี้เมื่อไหร่ดับเกิดดับเกิดอยู่แค่นี้ แต่อันดับแรกต้องทิ้งที่มันกำลังฟุ้งไปโอ้โหทั่วทิศทั่วแดนก่อนมันคิดคนมันคิดทั้งวันนะโยม เราดูสิเรานั่งสมาธิเมื่อกี้มันไปปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บปั๊บไปตลอดเวลาเลย ขณะไปเนี่ยสร้างภพแล้วเห็นไหม สร้างการเกิดขึ้นแล้ว ทุกครั้งที่คิดที่นึกที่ดำริเรื่องใดเนี่ยพระองค์บอกภพเกิดแล้ว ดังนั้นภพเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการตายแค่ร่างกายเท่านั้นนะ การตายหรือการดับการหายไป ต้องนับเนื่องในเรื่องของจิตด้วยจิตหายจากกายไปนั่นคือกายตาย คือกายดับนั่นเองหรือรูปดับ นะ อ่า เพราะถ้าร่างกายตายจริงๆนะจิตไปเกาะอยู่ในอารมณ์ใดผู้เจ้าบอกอัตภาพจะได้ไปตามอารมณ์นั้น ในขันธ์ทั้งห้าเนี่ยสิ่งที่สัตว์ไม่เคยปล่อยการยึดถือคือจิตหรือวิญญาณ ส่วนสี่ขันธ์เนี่ยปล่อยบ้างยึดบ้าง โยมดูง่ายๆนั่งสมาธิมันไม่ได้เกาะที่กายตลอด ดังนั้นจิต สัตว์จะปล่อยกายบ้าง จับนามนั่นโน่นนี่บ้าง แต่จะไม่เคยปล่อยเรื่องจิต จิตนี้ผู้เจ้าบอกเลยว่า สัตว์ไม่เคยปล่อยการยึดถือเลย พอจิตดวงหนึ่งดับปุ๊บจะจับดวงใหม่ตลอดตลอดเวลาเลยจะจับดวงใหม่จับดวงใหม่ เราจึงรู้สึกว่าความรู้เราเนี่ยติดต่อเนื่องกันไม่มีขาดสาย ทั้งที่ความรู้นี้เป็นวิญญาณขันธ์หรือเป็นจิตหรือมโนใจ ที่ไม่ใช่ของเรา แต่สัตว์มาเพลินหลงยึดสิ่งที่เรียกว่าจิตมโนวิญญาณนี้อยู่ แล้วก็เข้าใจเต็มร้อยแล้วตอนนี้ว่านี้เป็นเราจิตเป็นเรา พระองค์จึงตรัสว่าปุถุชนผู้มิได้สดับคือไม่เคยฟังคำตถาคต ไม่อาจจะรู้เลยว่าจิตนี้เกิดดับ ตลอดกาลเลย จึง ไม่สามารถถอนอุปทานในสิ่งที่เรียกว่าจิตนี้ออกมาได้ ดังนั้นในพระสูตรนี้พระองค์จึงบอกว่ายึดกายดีกว่ายึดจิต หลงกายดีกว่าหลงจิต เพราะกายอันประกอบด้วยมหาภูตธาตุสี่นี้ ยังพอจะเห็นความเสื่อมได้บ้าง เมื่อเวลาผ่านไป ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ปีร้อยปี มหาภูตธาตุสี่นี้เสื่อม ปุถุชนผู้มิได้สดับอาจจะเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ได้บ้าง ในกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้ แต่สิ่งที่เรียกว่าจิตนี้ มโนนี้หรือวิญญาณนี้ ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ ไม่อาจจะรู้เลยว่า จิตนี้เกิดดับหรือจิตนี้ไม่ใช่เรา นะ ก็เลยบอกว่าสิ่งที่มันไม่เคยปล่อยวางอะไรคือจิต แต่ร่างกายเนี่ยเดี๋ยวมันก็หลุดบ้างเข้ามาบ้างหลุดบ้างเข้ามาบ้างนะ นี่เป็นอย่างนี้อืม